ขอเชิญพบกับคุณรอล์ฟ วอน บูเรน เปิดตัวต้องอลังการสวัสดีค่ะ Guten
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Morgen เราเห็นความเก๋อันนึงมาก เหมือนเป็นบานหน้าต่างของตู้เย็นหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นตู้เย็น
อ๋อเหรอ
โอ้นี่คือภาพฝีมืออาจารย์ถวัลย์เหรอคะ
ใช่จ้ะเขาใช้ปากกาลูกเลื่อย
ฮะ
Ball pen เนี่ยนะครับ
ball pen นะ และอันนี้ก็เป็น self portrait ของถวัลย์เนี่ยรู้สึกมีอันแรกมีมีแต่อันเดียว
อืม
เราเนี่ยเดินกันไปเดินกันมาเนี่ย
อืมอืม
เราเหยียบอยู่บนของที่มีมูลค่ามหาศาลมากนั่นคือพรม
เฮ้ย
เป็นล้าน
จริงเหรอโอ้
ก็
จริง
โห